สวัสดีค่ะ Fit Mom Thai Routine วันนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปแรกและคลิปพิเศษมากๆเลยนะคะ ที่แฟนคลับทำให้ในการ reaction ตื่นเต้นมาก
เรามาดูกันเลยนะคะ เป็นช่องของพี่โจ๊กกับพี่แอนแสนสนุก แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นช่องพี่โจ๊กพาแซบและพี่แอนแสนสนุกนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ว่าจะสนุกขนาดไหน
ๆ มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาแล้ว มาแล้ว
กับแอนแสนสนุก วันนี้เราก็มาออกกำลังกายกันอีกเช่นเคยนะคะ การออกกำลังกายของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปหลาย ๆ รูปแบบนะคะ แต่วันนี้เราจะมาออกกำลังกายตามช่อง Fit Mom Thai Routine ของพี่เมย์นะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เห็นเปิ้ลออกกำลังกายแล้วแบบระยะเวลาอันสั้นแต่หุ่นเปิ้ล firm แบบหุ่นดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายโดยพี่เมย์กันนะคะเราเปิดดูไปแล้วก็ทำตามเปิ้ลไปนะคะ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นจะได้หุ่นจะได้ดีกับเปิ้ลก็ไอ้โจ๊กที่ผมจะแฟบไปก็กลายเป็น six pack eight pack ไปนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูวันนี้จะเลือกแบบ HIIT workout อีล่ออืม beginner สร้างร่องลดพุงท่าง่ายๆ สลายไขมันไม่มีอุปกรณ์ได้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าท่าจะเป็นจะได้เหนื่อยขนาดไหน Let's go!
สวัสดีค่ะ Fit Mom Thai Routine คลิปนี้นะคะ เราอยู่ที่ลาสเวกัส Seven Mountain ทาดา โอเค ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ กับ routine ของเราวันนี้เราจะมาเล่นท่า HIIT H I I T HIIT แบบไม่มีการบู๊แบบหนักๆ แต่ burn ไขมันกันทั่วเรือนร่างแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมลุยแล้วใส่กันให้เต็มที่นะคะ เพราะวิดีโอนี้เราจะออกกำลังกายเพียงแค่ หก นาทีเท่านั้นค่ะ เป็นท่าออกกำลังกายที่ง่ายมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมฟิตแล้ว มาลุยไปพร้อมกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปค่ะ Are you ready? Let's go! มาเริ่มท่าแรกไปพร้อมกันเลยค่ะ ท่าแรกของเรานะคะ จะเป็นท่า squat ลง วาดแขนขึ้นลงนะคะ เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัว เปิด hamstring ของเรานะคะ ท่านี้ได้ก้นและสะโพก ได้แขน เพิ่มกล้ามของเรานะคะ เป็นท่าง่ายๆเบาๆ ไปค่ะ สู้ๆค่ะเพื่อนๆ เซตนี้เป็นท่าออกกำลังกายง่ายๆนะคะ ทุกคนสามารถทำ
บ่อยๆจะดีที่สุด อย่าอย่าหยุดเหยียดแข้งเหยียด ขาขี้เกียจบ่อยๆอาจทำให้เรา เหนื่อยช้า งั้นมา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 ขยับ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  บันไดขึ้นไปอย่าท้อ ไม่ใช่รอใช้ลิฟต์อย่างเดียวมาออกกำลังลุกนั่งสักเดียวให้จากซีดเซียวเปลี่ยนเป็นปราดเปรียวนั่งอยู่เฉยเฉยยกมือยกไม้
ขึ้นมาแล้วแทงเข้า ขออีกหนึ่งรอบ ขึ้นมาขึ้นมาสุดท้ายแล้วแทง เก่งมากค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะกับเส้นทางการลดหุ่นกับท่าฮิต burn กันทั่วเรือนร่างง่ายๆวันนี้ การลดหุ่นอ้วนเป็นการเดินทางอันยาวไกลนะคะทุกคนอย่าเพิ่งท้อมาสู้ต่อไปด้วยกันนะคะ
โอ้ดูเหงื่อ ดูเหงื่อ
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อการดูแลหุ่นและสุขภาพฝากกดไลค์กด
เป็นไงทองพี่โจ๊ก
โอ้ยสวัสดีครับผม
ติดตามกดแชร์
ดูเหงื่อดูเหงื่อ
น้องเมย์พี่เมย์นะครับ
ต่อ คลิปออกมาเพื่อแบ่งปัน
เดี๋ยวนะ
ดูเหงื่อดูเหงื่อ
ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
ดูเหงื่อพี่โจ๊ก
ครับ แค่หกนาทีนะครับสามารถเรียกเพราะว่าเหงื่อ จากตัวเขาอะออกได้เลยนะครับผมความหวังที่ว่าจากอ่า zero pack ของเขาเนี่ยมันเริ่มละจาก zero ก็จะเหลือตอนเนี้ยมันหายไปแพ็คหนึ่งตอนนี้มันเหลือ five pack นะครับแน่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่เมย์นะครับที่ เพราะว่าสร้างสรรค์การออกกำลังกายแบบไม่มีอุปกรณ์นะครับใช้เวลาเพียงแค่หกนาทีนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับผมวิ่ง jogging เนี่ยในสวนอันสมโภชเจ็ดร้อยปีเนี่ย ประมาณหกรอบนะครับ ผมเหนื่อยจริงๆนะครับทีนี้ต้องมาถามพี่แอนว่า พี่แอนเป็นไงพ่องช้าๆแบบนี้มันยังไง เหนื่อยขนาดไหนนะครับ
จากหกนาทีที่ทำไปตะกี้นะคะ บ่ได้ทุกท่าที่ พี่เมย์เปิ้น สาธิตไว้นะคะก็ยังรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็ ขาเขินนี่ เกร็งปวดไปหมดเลยหน้าตรงหน้าท้องนี่คือแบบ รู้สึกเลยว่าถ้าทำบ่อยๆอ่ะคงจะมีกล้ามท้องกับเปิ้ลได้สักวันนะคะซิกแพคจะต้องมานะคะ ถ้าใคร อยากจะมีหุ่นดีๆงามๆเหมือนพี่เบนะคะติดตามได้นะคะที่ช่อง Fit Mom Thai Routine มีหลายหลากหลายท่ามีแบบ หลากหลายออกกำลังกายหลากหลายแบบนะคะจะได้ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่เมย์ด้วยนะคะ Fit Mom Thai Routine แล้วเราจะสุขภาพดีไปด้วยกัน ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนบ๊ายบาย
โห สุดยอดมากค่ะพี่แอน ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปแสนสนุกที่พี่โจ๊กกับพี่แอนทำให้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคน มากๆเลยนะคะต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆแฟนคลับที่น่ารักที่สุดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่องพี่ของสองคนนี้น่ารักมากๆและสนุก สายฮาสายกินของเมืองเหนือเจ้าไปกดติดตามหรือว่ารับชมได้เลยนะคะช่องของพี่โจ๊กพาแซบและพี่แอนแสนสนุกฝากกดติดตามพี่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนและหวังว่าทุกคนก็มีความสุขในการดูคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าออกกำลังกายด้วยกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ Fit Mom Thai routine คลิปนี้นะคะเราจะมาทำ <laughs> อันนี้ สวัสดีค่ะ Fit Mom Thai routine คลิปนี้นะคะจะมาดูคลิป reaction <laughs> Delete it please.
บ่อยๆจะดีที่สุด อย่าอย่าหยุดเหยียดแข้งเหยียดขาเหยียดบ่อยๆอาจทำให้เรา เฉื่อยชา งั้นมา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 ขยับ บันไดขึ้นไปอย่าท้อไม่ใช่รอใช้ลิฟต์อย่างเดียวมาออกกำลังลุกนั่งสักเดียวให้จากซีดเซียวเปลี่ยนเป็นปราดเปรียวยังอยู่เฉยเฉย
ตามหรือว่ารับชมได้เลยนะคะช่องของพี่โจ๊กพี่โจ๊ก <laughs> ช่องของพี่โจ๊กพาแซบและพี่แอนแสนสนุกฝากกดติดตามพี่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนและหวังว่าทุกคนก็มีความสุขในการดูคลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิป reaction ก็ขอขอบคุณพี่โจ๊กพาแซบและพี่แอนแสนสนุกด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ